รำถวายครับ
ครับ ลำถวาย แต่ลอยพระพุทธบาทจำลองนะครับลำถวาย เจ้าพ่อ ทรงธรรมนะครับ เจ้าพ่อสมราชนะครับจอมพลป.พิบูลสงคราม ตายายนะครับพ่อปู่ดำดง เจ้าพ่อสีดอกไม้เจ้าแม่สีนวล นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราขอสักการะ ลำถวายด้วย ชุดศิลปินฝ่ายนางด้านหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวจบ จากการได้รำแล้ว ชุด ที่จะนำเสนอนะครับ จะเป็นเช่นไรนะครับก็ขอให้ท่านติดตามชม คืนนี้ศิลปินในทีมงาน พระเอกบุญส่งธงชัยนะครับ ก็ได้จัดมาให้ท่านได้รับชมกัน จะใน แสดงในท้องเรื่องอะไรนั้นนะครับเรา จะประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้ รับทราบในภายหลังนะครับคืนนี้ศิลปินรับเชิญ พระเอกโล่พระราชทานนะครับพระเอกนฤพลหลานหมวน พระเอกหนุ่มเทพบัญชา นาคสิริครับแล้วก็พระเอก ไฮโซน้องโอนพเก้า และศิลปินร่วมทีมงานนะครับอีกมากมาย พบกับศิลปินวัยรุ่นนะครับ ชื่นชอบนะครับของบรรดาแฟนคลับนะครับน้องพรีมนะครับวันนี้มาร่วมงาน สำหรับงาน ย้อนรอยรำลึกจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 นะครับถึงวันที่ 23 นะครับ ศิลปินลิเกนะครับมากมายแต่ละคืนนะครับท่านก็ มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามชม ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์
ที่ My Channel นะครับไลฟ์สดในค่ำคืนนี้
อย่าลืมนะครับปุ๋ยดี ต้องไล่เทพคุณภาพขั้นเทพนะครับ ขอบคุณทีมงานมงคล39นะครับ วันนี้ เราไลฟ์สดโดยพี่ไมค์ชาแนลนะครับ เดี๋ยวเมื่อจบจากการไล่ลำแล้วนะครับศิลปิน เราจะรวมกันนะครับร่วมกันถวายพระพรนะครับ ด้วยบทเพลงและคำกลอน ด้านหน้าเวทีนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการแสดง ในท้องเรื่อง ที่ ท่าน ยังคงติดตามและ รับชมกันนะครับด้านหน้าเวที อย่าลืมนะครับมีงานครั้งคราวใด ติดต่อบุญส่งธงชัยนะครับ พระเอกแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ไปทำการแสดงนะครับงานของท่าน ไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานบ้าน งานบุญงานกุศลนะครับถ้าหากว่า เป็นที่ชื่นชอบ ของท่านเจ้าภาพนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ลำถวาย แด่รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ลำถวายเจ้าพ่อทรงธรรมลำถวายเจ้าพ่อเขาจากนะครับจอมพลป.พิบูลสงครามตายายนะครับพ่อปู่บำรุง เจ้าพ่อสีดอกไม้เจ้าแม่สีนวล
เสียงปรบมือของผู้คุณท่านเหมือนเสียงสวรรค์รางวัลน้ำใจครับใครปรบมือดังโชคดีตลอดปีตลอดไป มีเงินใช้ ตลอดชาติ ด้วยเกล้า